วันนี้เราเอามา 440 นะคะ เล่นกันแบบสบายๆบ้าง ขอสัก2แล้วกันเนาะ ตัวเล็กยังไม่เข้าเลย ฮัลโหล แมวนา รัวก็ยังไม่เข้าให้อีก ตายแล้ว จะรอดไหมเนี่ย ตัวใหญ่ไม่เข้าให้เลย อะไรวะ โห เพิ่งจะเข้าให้หายไปเยอะแล้วอะ จะกลับขึ้นไปได้ไหม ยิงระยะไกล โอ้ยมีเพื่อนแล้ว ไม่เข้าเลยนะ
เจ้า
โอเค นึกว่าไอ้นั่นเพิ่งมาแล้ว ไอ้นั่นจะ ปาดหน้าเราไปไม่ได้นะ
สายฟ้าจงลงมา
จะกลับขึ้นไป 440 ได้ไหมนะคะ เราก็เล่นเบานะ ตอนนั้นเอามา 50 เรายังเล่นเท่านี้เลยอะ่ะ แกจะมาทำให้ฉันขายหน้าไม่ได้ หนักไม่เข้าเลย ให้มันเข้าบ้าง ไม่ไหวละ ไม่งั้นน่าจะกลับขึ้นไปยากว่ะ ต้องลองเผื่อดอกฟุกกันซะหน่อย มันต้องอย่างนี้ มันต้องเข้าบ้างแหละ
เจ้าคู่ควร
เขาได้ไปอีกแหละ มันได้ทั้ง อะไรจะบอกว่าได้ทั้งวิว มันได้ทั้งไอ้นี่เลย เราต้องได้บ้าง อ่ะ กลับขึ้นมาได้นะคะ ลึกๆไปเลย 60 ก็ยังดี เท่ากับตอนนี้เราได้อยู่ 300 นะคะ
เจ้าคู่ควรความพิโรธของเจ้า
อ่ะ ตามใน Thunder Hammer นะคะ ปาแบบฟุกๆ งงๆ
สายฟ้าจงลงมา
ดีนะ ปรับขึ้นมา 5 แล้ว 250 ก็ได้อยู่ได้ 500 แล้วแหละ อ่ะ 970 เหมือนเดิม <laughs> เราจะมีโอกาสได้มังกรไหมนะ น่าจะยาก เมื่อกี้เท่าไหร่ เราไปถึงเท่าไหร่ 970 ใช่ไหม อ่ะ ได้ดากอนวีมาแทน 1,100 ไหมล่ะ ลึกๆ ลึกๆ 80 โอเค ได้อยู่ อ่ะ เราได้ไปละ มังกร มัวแต่ 80 อยู่ตรงนี้ละ อุ้ยวน3แล้วเนี่ยทำไมอ่ะ อุ้ยวน4ว่ะ ไอ้นั่นเขาเพิ่งมาเองนั่นน่ะ
เข้าเป้า
1,100นะคะ1,150เท่ากับเท่าไหร่700 700 700เรามา440เนาะ ขอมังกรให้ฉันบ้างสิ
โอ้ไม่นะ
อ่ะได้ดากอนวิวแทนนะคะ เกิน1,100ไหมล่ะ1,150อ่ะ น่ะ จังหวะเขาได้มังกรกันก็คืออยู่ดากอนวิวตลอดเป็นอะไรเอ่ย เขาได้กันไปคนละตัวแล้วนะ ยังไงอะยังไงดีเรา
เข้าเป้า
ในที่สุดก็แตะเลขแตะเลข3เว้ย มังกรก็ต้องให้ฉันบ้างนะเธอให้คนอื่นเธอจะไม่ให้ฉันไม่ได้ มันไม่เท่าเทียม
หยุดนะ
เอ้ยได้แล้วโว้ยคนละตัวโว้ยแบ่งๆกัน วน4บ้างดิอย่าวนน่าเกลียดนะอย่าวนน่าเกลียดนะ เอาอีก นั่นแหละเอาอีก ได้มา300 900โอเคถึง 2,000 นะคะสู่ เราก็ได้เท่าไหร่ พันอ่ะตีไปประมาณ1,600แหละเพราะเรามา440เนาะก็พอดีกว่ามันก็ดูเดี๋ยวบอสด่านอื่นมันจะไม่เข้าไงไม่ใช่อะไรหรอก
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย